สวัสดีค่ะ วันนี้พามาชมต้นกล้าทุเรียนนะคะ สายพันธุ์นกหยิบค่ะ จะเห็นว่าสายพันธุ์นกหยิบนะคะ ลักษณะใบเขาจะต่าง จะดูง่ายนะคะ คือใบเขาจะเป็นลอนๆ เนี่ยค่ะ จะเห็นได้ชัดเลย ชุดนี้ยังมีมากอยู่นะคะ สายพันธุ์นกหยิบ ความสูงประมาณ 50-60 เซนติเมตรนะคะ บางต้นก็ สูงถึง 70 เซนติเมตรแล้วนะคะ ยังมีมากอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีกระโดง ทรงกระโดงอยู่ปะปนอยู่นะคะ อันนี้คือท่านใดสั่งก่อน หรือระบุมาเลยว่า ต้องการกิ่งกระโดงนะคะ สามารถแจ้งได้เลย แล้วก็จะคัดให้ ท่านที่สั่งเข้ามาก่อนได้ไปก่อนนะคะ แล้วก็หมดแค่ไหนก็คือแค่นั้น หลังจากนั้นก็จะเป็นกิ่งข้างทั้งหมดแล้วนะคะ อันนี้ยังแน่นอยู่ เดี๋ยวเอจะ คัดต้นที่เป็นกระโดงจริงออกมาก่อน แล้วก็ที่เหลือนี่คือจะวางให้เขาห่างๆ ต้นที่เป็นแบบ กิ่งข้างอะค่ะ เขาจะได้พัฒนาเป็นกระโดงได้เร็วนะคะ อันนี้พร้อมปลูกแล้วนะคะ พร้อมจำหน่ายแล้ว ท่านใดสนใจก็สามารถสั่งเข้ามาได้นะคะ สามารถคละกับสายพันธุ์อื่นได้เลยค่ะ อันนี้มาคัด กระโดงให้ลูกค้าก่อนนะคะ เนี่ยค่ะ คือ กระโดงสายพันธุ์นกหยิบนะคะ โอเคค่ะ ท่านใดสนใจก็สามารถ สั่งซื้อได้นะคะ หรือสอบถามกันเข้ามาก่อนได้ค่ะ ที่เบอร์น้องเอนะคะ 093-693-6509 นะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ